สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาแยกหน่อนะคะ ชมพูทวีปนะคะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมนี่ เขามีหน่อแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแยกกันเลยค่ะ วันนี้อากาศดีเนาะเพื่อนๆเนาะ ฝนค่อนข้างจะเอ่อ ตกปรอยๆนะคะ ก็มานั่งแยกต้นไม้กันดีกว่าค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ นี่ เห็นไหมดูนี่ ราก โอ้โห แต่อันนี้รู้สึกจะมีปัญหารากเน่าด้วยนะเนี่ย นี่ นี่ นี่นะคะ นี่มีสองหน่อค่ะเพื่อนๆเห็นไหม นี่นะคะ วิธีการของเรานะคะเพื่อนๆนี่จะทำอย่างนี้นะ หู หัวเล็กนะคะเพื่อนๆดูนี่แต่ว่าเขี้ยวเยอะมากๆเลยค่ะดูนี่ เห็นไหม เห็นไหมคะ เนาะ นี่แล้วเราก็จะใช้มีดสะกิดอย่างนี้นะคะนี่ นี่ค่ะ เราก็จะได้แล้วนะคะ อุ้ย นี่ นี่นะคะได้มาแล้ว ส่วนตรงนี้เราก็จะใช้ปูนแดงนะคะ ป้ายนะคะเพื่อนๆ ป้ายเข้าไปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอันนะคะ เราก็จะค่อยๆสะกิดเขานะคะ นี่ นี่นะคะ เช่นกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวเราเราก็จะใช้ปูนแดงนะคะ ทาบริเวณแผลเขานะคะ นี่ ใช้ปูนแดงทาบริเวณแผล นี่ค่ะ เราได้มาสองหน่อเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เอาดินคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยปุ๋ยใดๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ วางลงไปอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็ใช้ดินกบอย่างนี้นะ ชมพูทวีปนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ ส่วนลูกเขานะคะนี่ เราก็จะใช้ปูนแดงนะคะเพื่อนๆปูนแดงนะคะ ป้ายนะคะ นี่ แบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นหน่อที่เราสกิดออกมาเนาะ ก็ใช้ปูนแดงป้ายลงไปเลยค่ะ นี่ นี่ป้ายแบบนี้นะคะ แล้วก็มาปลูกกันเลยค่ะ วิธีการปลูกก็ใส่ดินอย่างนี้นะคะ นี่ จัดรากเขานิดนึง นี่นะคะ นี่ ไม่ต้องกดเขานะคะเพื่อนๆนี่ ไม่ต้องกดนะคะ นี่กระแทกกระแทกนะคะ เสร็จ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้อากาศดีนะคะ เหมาะแก่การแยกหน่อบอนสีเนาะ แล้วบอนสีเนี่ยมันก็จะโตไวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะไม่ค่อยเหี่ยวไม่ค่อย เอ่อบอบช้ำเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าฝนตกปล่อยๆเนาะ เราทำช่วงฝนตกปล่อยๆนะคะ นี่ นี่ ก็เอาป้ายปักด้วยค่ะ ชมพูทวีป นะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย นี่นะคะ วิธีการแยกหน่อนะคะ เจ้าชมพูทวีปเนาะ ก็จากหนึ่งต้นนะคะ เราก็ได้มานี่เป็นสองเพิ่มมาอีก สองหน่อนะคะ ก็เป็นสามต้นละค่ะ เนาะ สีสันสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูนี่เห็นไหม โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของหวานบ้านสวนกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ